เขาคงไม่ว่าหรือมั้งนะ
อ๋อเดินได้
เขาเดินจงกรม
ข้างล่างนี่แหละครับ
เดี๋ยวจะเป็นยามให้เขาด้วย นะเป็นยามให้เขาอย่างดีเลยนะ
เออขอบคุณมาก
ขอบคุณแน่นะ นั่นอย่างดีเลย
อันนี้ก็มาเป็นยามกันเถอะ
นะ นั่น ถ้ามันปวดมันเมื่อยขึ้นไปนั่งภาวนา ลงง่วงลงมาเดินนะ ถ้าจิตมันตื่นไม่ง่วงหรอกนะ ถ้าจิตมันตื่นไม่ง่วงใช่มันหลับยังไงก็ไม่หลับหรอก เพราะมันไปรู้ไปเห็นสิ่งที่มันเคยรู้ไปเห็นนั่นแหละ มันจะเห็นว่าแถวนี้มีวิญญาณกี่ดวง มีผู้ปีศาจไหมมีเทวดาไหมแถวนี้มันรู้ของมันเองนะ อย่างที่หลวงพ่อบอกไงนั่งไปเห็นคนก็เดินฝักใฝ่ไปมา โอ้ทำไมหลงอะไรนักหนา เทวดาก็บอกนี่แหละท่านเอ้ยดูซะ มนุษย์มันก็หลงอยู่นี่แหละนะ มันจะไปถึงไหนนะ ธรรมะของเจ้าท่านพระองค์สอน เป็นที่สถานที่พระองค์มา ตรัสรู้ธรรมประกาศธรรม เห็นไหมล่ะ แล้วก็ที่ นิพพานเฉยๆนั่นเราเรียกว่าเป็นที่เกิดที่ตายแห่งสังขารที่นอนเกิดนอนตายของสังขารร่างกาย นะมันไม่สำคัญหรอก นะสำคัญที่กิเลสเราหมดสิ้นหรืออย่างนั้น ที่เขาเรียกเป็นคุณงามความดีของพระเจ้า ที่เขาได้สร้างขึ้นไว้บูชานี่นะ เป็นผู้พระองค์เป็นผู้มาตรัสรู้ธรรมประกาศธรรมให้ชาวโลกรู้ ให้เราเดินตามนี้นะ
แหละ
นี่อย่างที่มาเนี่ยนะเนาะแล้วพ่อมาก็อยากมา มีอยากมาเยอะแต่ไม่มีเงินนะ เพราะไม่มีตังค์ เรามาคิดแต่โอ้ไม่ไป ไม่ไปต่อไปต่อไปไม่ไปแล้วบอกว่า เดี๋ยวจะพาเขามาทุกข์มาจนอีกเขาจะบ่นกลับไปบ้านจะหาเงินใช้หนี้ใช้สินเงินอีกลำบากเนาะ คนอยากมานะลงทุนกู้หนี้ยืมสินมาแต่นี่ดีตุ๊กตาเขาออกให้ค่าตัวเกินเป็นหลายคนอยู่เหมือนกันนะ ก็ยกบุญให้เขาไปหมดเลยนะ ยกบุญให้เขาเลย นะ ให้เขาได้มีปัญญารู้ธรรมเห็นธรรมอย่าไปทรัพย์สมบัตินะเอาปัญญานี่ดีกว่านะ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ปัญญาเนี่ยรู้แจ้งแทงตลอด ถ้ามีปัญญากับทรัพย์สมบัติก็รู้ที่หาเองนั่นแหละ นั่นมีปัญญาก็รู้ทางเห็นธรรมนี่แหละ แต่เอาทรัพย์สมบัติมาไม่เกิดประโยชน์หรอก เอาปัญญานี่ดีกว่าปัญญาเนี่ยรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ นะแต่ก็ดีนะแต่บอกว่าถ้าไม่มีเขาเราก็มาไม่ได้ ถ้าไม่มีตุ๊กตานะแต่เขาต่อไปคงจะไม่ได้มาละมั้งเนาะ นะ
ฟังดูนี่สงสัยยังไม่แน่เหมือนกัน
โอ้ ก็มาทุกที่แล้วจะมาอะไรอีกนะ จะมาเลย ก็มากราบมาไหว้เฉยๆนะ ก็มากราบมาไหว้เฉยๆนะก็ได้บุญนั่นแหละ ก็ได้ไม่ใช่ได้บาป นะก็ได้บุญทุกคนนั่นแหละที่มาก็ได้บุญทุกคนนะเพราะเราไม่ได้มาสร้างบาปเรามาสร้างบุญ เนาะ ได้บุญทุกคนนั่นแหละ แต่อยู่ที่ได้ความตั้งใจน้อยตั้งใจมาก คนได้น้อยได้มากเพราะความตั้งใจเนี่ยทั้งบอกบุญมันสำเร็จแล้วด้วยใจ ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองนะเป็นของใช้จ่าย ได้มาก็ทำบุญทานไปนะ เป็นของคู่กันนั่นนะ แต่เราเรียกว่าทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในนะนั่นนะ ก็ตายไปแล้วก็กินทรัพย์ภายในนี่แหละบุญนะ
ครับ
ทรัพย์ภายในเนี่ยเป็นบุญให้เรา ตามเราไปเนี่ยนะ นะ ถึงบอกโอ้ก็คงจะพอกันละมั้งมาเนี่ยเนาะมาเที่ยวมันจะมาบ่อยนะเธอเนาะ คงจะพอแล้วนะ ที่ไหนเราไปดูแค่นี้นะ นี่ใจมาอีกแล้วถ้าให้มันเจริญก่อนนะจะค่อยมาเนาะ นะ
สงสัยจะอีกนะ
ให้บ้านเมืองมันสะอาดก่อนจะค่อยมานะโอ้ยบ้านเมืองมันสกปรกอย่ามาเถอะลำบาก
สงสัยจะอีกนาน
จะมาเพื่ออะไรนะ มาให้ตัวเขาได้เงินตังค์ใช้ก็ดีเหมือนกันนะ นะ งานเขาอาชีพเขา ก็อาชีพคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยปัญญาคนไม่เหมือนกัน นะรู้ไหมวันนี้เขามาเกิดเนี่ยเขาตายจากนี่ไปเกิดนี่ พ่อเขามีญาติอยู่ที่เมืองไทยปู่ทวดเขาเป็นคนแขก เมื่อก่อนเขาเกิดเนี่ยอินเดียนะเขาตายแล้วก็ไปเกิดที่เมืองไทย ก็เลยมาจัดทัวร์มาเนี่ย รู้ไหมเนี่ย นะ หน้าตายังมีแขกอยู่เลยเนาะ นะ เนี่ยนะ
แถมยังมาได้สามีแขกนะหลวงพ่อ
โอ้นั่นน่ะดีเห็นไหม
ถึงเลย
นะ
ค่ะ
นั่นเห็นไหมนะ
มาได้สามีแขกเลยค่ะแล้วก็มีลูกสาวเป็นลูกครึ่งแขกเลยค่ะ
อ๋อนั่นแน่ ที่นี่เป็นลูกครึ่งเนาะ
ค่ะ
อ๋อนั่นนะ นี่แหละก็บุญเก่าบุญที่ทำมา แต่ก็ดีได้ไปเกิดในเมืองไทยเราก็ลำบากก็สบายหน่อย ไม่ลำบากไม่อยู่แขกโอ้แขกมันเห็นแก่ตัวนะ รู้เลยมันเห็นแก่ตัวจริงๆมันไม่เอาใครเลยนะ นี่ดีนะตกมาเกิดตัวหนึ่งบุญเขาเคยสร้าง
จริงเลยหลวงพ่อเพราะว่าเขาบอกเลยค่ะว่าเจอแขกกับงูตีแขกเลยค่ะ
อันนี้ไม่ผิดไม่ผิดเลยนี่
จริงๆเลย ไม่ผิดเลยค่ะ
นะต้องตีแขกให้ตายก่อน
ค่ะ
เอาให้แขกให้ตายค่อยมาตีงูทีหลัง อันนี้ถูกเลยเหรอทีนะ
ได้เลยค่ะ
นี่ก็เป็นคู่กรรมเรานั่นแหละคู่ครองเรานั่นแหละไปเกิดแล้วก็ไปแต่งงานนะ ชีวิตคนเรานะแต่ร่างกายก่อน มันเป็นกระดูกเป็นขี้เถ้าอยู่ในดินนั่นแหละ ในสังขารก่อนแต่ใจดวงนี้เนี่ยเป็นอยู่ในร่างใหม่เลย เห็นไหมนะจิตดวงนี้ไม่สิ้นกิเลสก็ต้องหาที่เกิดใหม่ก็เลยจำตัวเองไม่ได้ นั่น มันจำไม่ได้นะว่าเคยเกิดเคยตายนะจำไม่ได้หรอก หลวงพ่อนั่งภาวนาอยู่ หนูส้มเนี่ยเกิดที่อินเดียนี่หว่า แต่ผมนี่ทำไมไปเกิดที่เมืองหมอบุญพาไปโน่น บุญพาไปเกิดที่โน่นเห็นไหม นี่เขาจะต้องทำทัวร์แน่นอนอันนะทำจริงๆนะเนาะ ทำทัวร์จัดทัวร์หาคนมาเที่ยวก่อนเป็นอาชีพหาเงินหาทองเขา แน่นั่นอาชีพหาหล่อเลี้ยงชีวิตไปนะ ชีวิตคนมันเป็นนี่แหละ นะตายจากนี่ไปก็จะไปเกิดที่เหมือนเดิมนั่นแหละ นะ ต่อไปไม่ได้เกิดที่แขกนะเกิดที่ไทยแล้วไป หัวก็จะเป็นคนไทยนี่แหละชีวิตคนนะดูท่านเนาะ มันเป็นนี่แหละโอ้น่าสงสารชีวิต
ใช่ครับ
นี่เขาเรียกเราไม่สงสารตัวเอง ต้องเกิดมาทุกข์ทรมานกี่ภพกี่ชาตินะหาอยู่หากินไปแล้วก็ตายมาพากจากกันไปพอไปเกิดใหม่ก็สร้างกรรมสร้างบุญต่อไปอีกโอ้เมื่อไรจะจบสิ้นเนาะ นี่เขาเรียกศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่ไหนเราก็ไปตามไปเกิดที่นั่น พวกในศาสนาพุทธนะถ้าศาสนาพุทธไปเจริญที่ไหนก็ต้องไปเกิดที่นั่นแหละ นี่พวกเคยรับทำบุญทานในด้านศาสนาพุทธ ก็ได้ดูแลวัดวาศาสนาก็ให้ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคแก่ นักปฏิบัติคือสงฆ์นี่แหละ นะ ท่านั้นนักบวช มันมีหลายนักบวชนะบางคนนักบวช สมณะ พอสมณะอะไร สมณะคือนักปฏิบัติแต่บางคนเป็นสมณะโลนก็มีนะ นั่นไม่ใช่นักบวชนะ เป็นสมณะโลนเฉยอาศัยในการทำมาหากิน นี่อีกก็อ๋อต้องมาอีกนะ นี่พม่าเขายังจะให้ไปอีกไม่เบื่ออีกเลยมอง พอแล้วแหละบอกเนาะ นี่ก็เหมือนกันแหละมนุษย์เหมือนกันเนาะ ไปที่ไหนก็คนเหมือนกันมนุษย์เหมือนกัน แต่ที่ไปอยากจะรู้จะเห็นเฉยๆบ้านมันเป็นยังไง สะอาดดีไหมการอยู่การกินเขาเป็นยังไง เนาะนี่อยากไปดูเขาประเพณีบ้านเขาเฉยๆนะ นี่คนเป็นยังไงนิสัยเหมือนกันกับคนไทยไหม มีเมตตาเหมือนคนไทยไหมเท่านั้นแหละไปดูกันอย่างนี้นะ จะเห็นแก่ตัวไหมเนี่ย จริงๆเนี่ยแขกไม่เห็นแก่ตัวแขกนะไม่ถึงบอกถ้าเจอแขกกับงูให้ตีแขกก่อนโอ้นี่ไม่เข็ดเลยนะ
เรื่องจริงจริง
ล่อให้มันตายก่อนเลยแขก
เรื่องจริงจริง
ทุกคนนี่แหละนะเป็นทุกคน เป็นมนุษย์ มันก็มีขัดใจบ้างนะ ธรรมดาแหละเราจะไม่ถูกใจเราตัวเราแท้ๆจะไม่ถูกใจเราเอง นะใจถูกใจคนอื่นทั้งหมดทุกเรื่องไปไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นก็อยู่ด้วยกันอย่าให้กระทบกระเทือนใจกัน นี่แหละ อย่าให้กระทบกระทั่งใจกันกระทบกระเทือนใจกันอยู่ด้วยกัน มีอะไรก็คุยกันถามกันปรึกษากันนั่นถ้าเรียกคู่บารมีนะ บางครั้งบางคราวเราไม่รู้วิธีแก้ นั่นพระเจ้าต้องให้จึงบอกเราว่าต้องเลือกคบนักปราชญ์บัณฑิต เป็นครูอาจารย์เป็นเพื่อน บางเรื่องบางอย่างเราไม่รู้เขาจะแก้ไขให้เราได้ นะ นี่ถ้าเราเส้นผมบนภูเขานั่น เส้นผมเส้นเล็กๆทำไมบางภูเขาหายล่ะ นั่นท่านถึงให้เรียกว่าเลือกคบนักปราชญ์บัณฑิต เป็นครูอย่าไปคบโจร คบโจรก็พาแต่ไปทาง ต่ำทางเสื่อมเสียเนี่ยแต่คบนักปราชญ์มันมีแต่ ผลประโยชน์ได้ทุกอย่างเห็นไหม นั่นแก้ไขปัญหาให้ นะนี่นะ หลวงพ่อไม่ใช่หลวงพ่อเก่งหรอกแต่พอมองปัญหาออกเท่านั้นแหละ นะ ถ้ามองปัญหาออกก็แก้ไขด้วยแก้ไขได้ ช่วยได้นะ เนี่ยชีวิตคนเราเห็นไหมล่ะนะ นี่แหละบางครั้งบางคราวมันก็ผิดพลาดธรรมดาแหละ ที่เราก็ตักเตือนให้เรา เราผิดพลาดก็ตักเตือนให้เราเขาเรียกว่าคนชีวิตคนวิถีชีวิตคนกิเลสของคน พยายามฝืนเอาตัว เรื่องวันหน้า วันข้างหน้าเราเชื่อมั่นว่าเราต้องได้นิพพานแน่นอน คำว่านิพพานนี่มีแน่นอนนะ นี่เราเป็นเราถือเอา อ้างเอาธรรมานะ นี่เนี่ยเป็นทางเดินให้พวกเราเลยเนาะ เมื่อนานเราก็ตายเหมือนกันนั่นแหละนะ อย่าไปอะไรวันทุกสิ่งทุกอย่าง